เช้าวันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ตรงกับวันอาทิตย์ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสงจ้ะ วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันประสูติ วันตรัสรู้ วันปรินิพพาน เช้าวันนี้ที่บ้านซับพลูเหนือ ตำบลเบญจขร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ตอนเช้าๆ อากาศแจ่มใสจ้ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตก เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยจ้ะ วันนี้อากาศแจ่มใส สดชื่นเย็นสบายจ้ะ ห่านสองตัว ห่านสำนักสงฆ์พินิจทรงธรรม มาส่งเจ้าอาวาสที่ไปบิณฑบาต บ้านซับพลูเหนือ ขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 38 นาทีจ้ะ ตรงกับวันเสาร์ ขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 ปีมะเส็งจ้ะ มีเสียงอึ่งร้องที่หน้าบ้าน เมื่อวานนี้ฝนตกแรง แรงมากจ้ะ ตกนานด้วยจ้ะ ตื่นมาเช้านี้ขอให้ทุกท่านและเพื่อนๆ ทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ให้เงินไหลมาเป็นกอง ให้ทองไหลมาเป็นหาบ กินไม่ไหว ใช้ไม่หมด ทั้งอนาคตและปัจจุบันครับผม เช้าวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ตรงกับวันเสาร์ แรม 14 เช้าวันนี้วันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2568 ตรงกับวันอังคาร เช้าวันนี้ที่บ้านซับพลูเหนือ ตำบลเบญจขร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ตอนเช้าๆ อากาศครึ้มจ้ะ เหมือนจะมีฝน เมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆก็ตกนะ ตกแต่ไม่ ค่อยแรง โอ้ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยจ้ะ เช้าวันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2568 ตรงกับวันอังคาร เช้าวันนี้ ดอกบานชื่นบานเยอะจ้ะ ในฝนเมื่อวานนี้ วันนี้ไม่มีดอกแก้วจ้ะ แสงตะวัน กำลังจะลับขอบฟ้าจ้ะ วันนี้วันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2568 ตรงกับวันพุธ ที่เห็นข้างหน้านู้นก็เป็นเขาช่องแคบจ้ะ
Rati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā Sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhati
เช้าวันนี้วันที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ตรงกับวันอังคาร ขึ้น 10 ค่ำเดือน 6 ปีมะเส็งจ้ะ เช้าวันนี้ที่บ้านซับพลูเหนือ ตำบลเบญจขร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ตอนเช้าๆ อากาศนิ่ง มีแสงแดดจ้าแต่เช้าเลยจ้ะ ลมพัดเย็นๆ นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านจ้า ลมเย็นสบาย เช้าวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ตรงกับวันเสาร์ แรม 14 ค่ำ ปีมะเส็งจ้ะ เช้าวันนี้อากาศก็ยังร้อนแต่เช้าเหมือนเดิมจ้ะ เช้าวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ตรงกับวันเสาร์ แรม 14 เช้าวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ตรงกับวันเสาร์ ขึ้น 14 ค่ำ เดือน 6 ปีมะเส็งจ้ะ เช้าวันนี้ดอกเสือโคร่งเริ่มบานเยอะแล้วจ้ะ ข้างล่างนี่ก็เป็นดอกเล็บมือนางจ้ะ เช้าวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ตรงกับวันเสาร์ ขึ้น 14 ค่ำ เดือน 6 ปีมะเส็งจ้ะ เช้าวันนี้ดอกเสือโคร่งเริ่มบานเยอะแล้วจ้ะ ข้างล่างนี่ก็เป็นดอกเล็บมือนางจ้ะ